สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับ Nuetae Channel ในเกม Mecharashi ในคลิปนี้ฮะผมจะรวมทุกอย่างที่ต้องรู้ของพลขับนะครับ หรือว่านักบินของเรานะ ว่าเราควรต้องอัพยังไง set skill ยังไงให้มันเก่งนะครับ โอเค อย่างแรกไปทำความเข้าใจของพลขับกันก่อนนะครับ ตัวนักบินของเราเนี่ย มันจะมี สอง อย่างด้วยกันที่เราต้องรู้ก่อนเลยนะครับ อย่างแรกเลยเป็น type ไหนนะครับ อาชีพอะไรนะ ก็จะมีทั้งหมด หก อาชีพนะครับ มีนักสู้ อันนี้เป็นตัวพวกตัวระยะประชิดนะฮะ พลจู่โจมจะเป็นพวกแบบใช้พวก shotgun พวก ตัวปืนกลอะไรเงี้ย แล้วก็พลซุ่มยิงครับจะเป็น sniper จะมีทั้ง หนึ่ง มือ สอง มือนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น missile นะ ก็ missile เนี่ยจะมีแบบเป็นปูพรมนะครับ ยิงเป็น area บนพื้น กับยิงใส่หุ่นเป็นตัวตัวไปนะครับ แล้วก็ guardian ครับผู้พิทักษ์ก็จะเป็นสายโล่ช่วยปกป้องเพื่อนนะครับ กันให้อะไรเงี้ย แล้วก็ช่างกลครับเป็นตัว heal ครับก็จะ heal ให้เพื่อน ฉะนั้นอย่างแรกเราต้องดูก่อนว่านักบินเราเนี่ยเป็นสายไหนนะ เรื่องบางสายเนี่ยอย่างนักสู้เนี่ยมันจะเป็นสายผสมก็มีนะครับ อย่างเช่นไคดันน่ะ ตัวไคดันเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เขาเรียกว่าเป็นสายผสมมีทั้ง skill ปืนนะครับ แล้วก็มี skill หมัดด้วยนะครับ อะไรเงี้ยเป็นต้น แต่ว่าพวกสายผสมมันจะมีไม่ค่อยเยอะมากหรอกครับ ไม่ต้องกังวลนะ นะครับ พอเรารู้ตรงนี้ปุ๊บ อย่างที่สองเนี่ยต้องรู้คือ นักบินคนนี้ขับหุ่นประเภทไหนได้บ้างนะครับ หุ่นนะมีสามประเภท น้ำหนักเบา น้ำหนักกลาง น้ำหนักขนาดหนักนะครับ เนี่ยให้ดูสัญลักษณ์ตรงนี้นะฮะ มันจะบอกเลยครับว่าอย่างน้องหงเนี่ย จะมีใบอนุญาตในการขับขี่นะครับ เป็นขับประเภทเบาครับ ก็จะขับหุ่นไซส์เล็กเท่านั้นนะ ฉะนั้นถ้าเราจะเปิดกาชาหรือว่าจะเอาหุ่นตัวไหนมาเนี่ย ก็ต้องดูด้วยว่าหุ่นตัวนั้นนะเหมาะกับนักบินที่เราหมายตาไว้หรือเปล่านะครับ ที่จะเอามาขับเป็นต้นนะอ่ะทีนี้ก็เป็นหลักๆแล้วนะที่ต้องรู้ อย่างต่อมาก็คือเรื่องการอัพ skill ตรงนี้ครับ คอมพิวเตอร์ชีวภาพตรงนี้นะ เป็นเหมือน skill ของนักบินนั่นแหละ อัพแต่ละอันมันก็จะมี passive บ้าง มี skill เพิ่มบ้างนะครับ พวกเนี้ย มีเท่าไหร่อัพอะไรได้บ้าง อัพไปให้หมดเลยนะครับ พวกของอัพอะก็คือไอ้พวกอันนี้ตัวกระตุ้นฮอร์โมนพวกนี้ครับ มันก็จะมีด่าน elite ให้เราไปฟาร์มอยู่เนาะ ยิ่งไประดับสูงๆนะครับ ด่านมันก็จะยิ่งใช้ ด่านที่แบบลึกขึ้นเรื่อยๆนะ ตรงนี้ต้องทำให้ครบนะครับ แต่ว่า เรื่องของ skill เนี่ยมันก็คือปลดล็อกใช่ไหม แต่มันจะมีในเรื่องของตัวขีดจำกัด ซี พี ตรงนี้ด้วยนะครับ ขีดจำกัด ซี พี คืออะไร ก็คือตรงการขับเคลื่อนประสาทตรงนี้ฮะ เป็นเรื่องของการใส่ chipset เข้าไป chipset ตรงนี้จะมีทั้งหมด สี่ อันด้วยกัน ก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะฮะ แล้วก็พวกอัลฟาเบต้าแล้วก็เป็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ พวกนี้จะเปิดใช้งานยังไงครับ ก็เปิดใช้งานจากการที่เราอัพคอมพิวเตอร์ชีวภาพไปยังขั้นลึกๆนั่นแหละ อย่างอันแรกๆเนี่ยมันจะเพิ่มตรงนี้นี่อันนี้ ขีดจำกัดอันนี้แล้วก็ปลด beta ก่อนนะครับเนี่ยมันจะปลดเนี่ยอันนี้ก่อนอันแรกเลย แล้วก็เพิ่มมาปุ๊บเป็นเซลล์ประสาทคริสตัลสองครับ แล้วก็จะเป็นเซลล์ประสาทคริสตัลที่สาม อันนี้น่าจะประมาณ chapter ที่เจ็ดได้ละมั้งนะครับถึงจะปลดได้หกหรือเจ็ดเนี่ยแหละผมจำไม่ได้ละนะครับประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ไปเซลล์ประสาทสุดท้ายเลยครับอันนี้ก็จะลึกนิดนึงนะครับเท่านี้พอปลดปุ๊บมันก็จะ มีทั้งหมดสี่อันถามว่าเซลล์ประสาทพวกนี้มีความสำคัญยังไงนะครับมันจะมีพวกนี้ครับเป็นค่า ซี พี ทุกคน ค่า ซี พี เนี่ยเวลาปลดปุ๊บนักบินเราจะได้ความสามารถพิเศษเพิ่มเติมหรือว่าเป็นค่า เอ พี อะไรพวกนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับยิ่งอันสุดท้ายเนี่ยบอกเลยว่า นักบินบางคนนี่เก่ง late game นะฮะ มีปลดไอประสาทสุดท้ายได้ปุ๊บ เก่งแบบสุดๆเลยนะครับอย่างแบบฟรีด้าอย่างเงี้ยโอ้โหมี skill แบบตีเรื่อยๆครับจนกว่า เอ พี จะหมดอย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับฉะนั้น เราก็ต้องรีบไปปลดตัว skill นะครับเพื่อปลดล็อกไอตัวการขับเคลื่อนปราสาทพวกนี้ นะ แล้วก็ในเรื่องการใส่ของพวกนี้ครับมันก็จะเหมือนกับการใส่พวกโมดูลหรือว่าของสวมใส่ในเกมอื่นๆนั่นแหละ เราต้องเลือกประเภทให้ถูกนะครับอย่างสายประชิดเนี่ยจะเน้นเป็นเรื่องตัวมีดนะฮะแล้วก็มันจะมีออฟรองด้วยออฟรองก็จะ random นะตรงนี้นะครับ ก็ต้องดูว่าออฟรองอ่ะเหมาะกับ ตัวคนขับที่เราใช้หรือเปล่าแล้วก็ ไอตัวชิปตรงนี้ครับที่ใส่เนี่ย มันจะมีระดับอยู่นะครับ ซี พี ตรงนี้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า ซี พี สอง อันนี้ ซี พี หนึ่ง นะครับ ฉะนั้นน่ะเราต้องใส่ตรงนี้ให้รวมแล้วได้ ซี พี เจ็ด ก็คือ ซี พี สูงสุดในในตัวการขับเคลื่อนปราสาทนั้นๆนั่นแหละอย่างเนี้ยคือ max max ที่เจ็ดนะครับเราก็ต้องหาในอนาคตเนี่ยต้องหาแบบสาม สาม หนึ่งหรือแบบ สอง สอง สามอะไรเงี้ยเป็นต้นอะไรเงี้ยครับเอามาใส่นะครับให้มันเต็มพอเต็มปุ๊บมันก็จะได้ความสามารถสูงที่สุดนะครับฉะนั้นพวกนี้ต้องดูด้วยว่าโอเคหนึ่งเนี่ย เราจะ หาอันที่มันเหมาะสมกับ คนขับได้หรือเปล่านะครับถ้าหาไม่ได้ก็ใส่ไปก่อนนะตรงนี้แล้วมันก็จะมีระดับด้วยนะครับมีสีทอง สีม่วงแล้วก็สีฟ้านะครับเนี่ยเป็นเกรดนะแล้วก็มีพวกเป็นเนี่ยสีเหลืองด้วยสีฟ้าด้วยอะไรพวกนี้นะครับ นะ พวกนี้ก็ สามารถไปฟาร์มได้ โดยด้านฟาร์มเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ การจำลองยุทธวิธีตรงนี้ ก็แนะนำให้ไปด่านให้ไกลที่สุดในแต่ละวันที่เราไปได้นะครับศัตรูมันค่อนข้างเก่งนะอันนี้ก็ไปเท่าที่ไหวแล้วกันนะครับแล้วแต่ละวันเนี่ยเราจะฟาร์มได้ craft ได้สามครั้งนะตรงนี้ครับกดอัลกอริทึมตรงนี้นะเนี่ยสามารถ craft ได้สามครั้งครับก็เลือกเลยครับจะเอาชิปสีแดงสีน้ำเงินหรือว่าสีเหลืองนะครับก็เลือกเลยแล้วก็ถ้ายิ่งไปด่านลึกๆเนี่ยเวลาการ craft เนี่ยต้องดูตรงนี้นะมันจะมีเรื่องของ ซี พี นะครับในการออกด้วยอย่างผมเนี่ยอยู่ในช่วงต้นเท่านั้น ซี พี ในการออกสูงสุดได้แค่สองเท่านั้น นะครับแล้วก็ ซี พี ไอตัวชิปที่เป็นสีทองเนี่ย มันจะได้แค่เป็น ซี พี หนึ่ง เท่านั้นนะครับ ถ้าปลดเยอะๆมันก็จะปลดได้ถึง ซี พี ที่เป็นสามเลยนะก็ต้องไปด่านลึกกว่านี้แบบ chapter ลึกๆกว่านี้นะครับสามารถดูตรงนี้ได้นะฮะเนี่ย ดูได้เลยนะครับว่าโอเคแบบ เราจะ ปลดต้องใช้ด่านไหนอ่ะอย่างเงี้ยเขาบอกว่าหกขีดหนึ่งเลยนะครับถึงจะปลดตัวอัลฟาที่เป็น สามได้นะครับ ทีนี้อย่างสุดท้ายที่ต้องรู้ของการขับเคลื่อนประสาทนะครับก็คือเราจะทำไงให้ปลดล็อก ซี พี ให้มันเยอะใช่ไหมคือมันมันมันจะเป็นอย่างนี้ครับพอเรา พอเรากดคอมพิวเตอร์ชีวภาพไปเนี่ยเราปลดตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันไม่พอนะมันต้องไปเพิ่ม มันต้องไปเพิ่ม max ซี พี มาอีกครับเนี่ยขีดจำกัด ซี พี ตรงนี้ต้องไปเพิ่มอีกตรงนี้ครับเป็นหัวใจหลักสำคัญเลยนะครับเพราะว่าของที่ใช้ปลดเนี่ยมันหายาก มันใช้นี่ฮะไอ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 เนี้ย ตัวนำยิ่งยวดชีวภาพเนี่ยฮะ อันเนี้ยการได้มาจะมีสองอย่างด้วยกันอย่างแรกได้จากกิจกรรมนะครับเดี๋ยวไม่มีกิจกรรมแล้วก็แจกแบบกิจกรรมละ หนึ่งถึงสอง อันนะครับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วก็ซื้อครับ อ่ะซื้อนี่อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ฮะ อันนี้ได้จากการเปิดกาชาครับผมเปิดกาชานักบินครับ เปิดกาชาคนขับนะครับได้จากการเปิดกาชามา ฉะนั้นตรงนี้มันค่อนข้างหวังยากนะครับที่จะเอาไปแลกเนาะนานๆทีจะแลกได้สักชิ้นหนึ่งอะไรประมาณนั้น นะ ทีนี้ครับเราต้องเลือกนักบินให้ดีๆครับในการที่จะใช้ไอ้เจ้าหลอดตัวนี้ นะเพราะว่าถ้าเราไปอัพ โดยใช้หลอดตัวนี้นะครับกับนักบินที่มันไม่ได้เก่งเนี่ย มันก็จะเสียของมากๆนะเพราะอย่าลืมนะครับการปลด ซี พี เนี่ยมันทำให้ นักบินเราเนี่ยเก่งแบบก้าวกระโดดเลยเนี่ยมันจะมี skill แบบเด็ดๆแบบดีมากๆนะครับ นะฉะนั้นน่ะ ควรจะหานักบินดีๆครับโดยโดยเฉลี่ยที่ผมใช้นะครับก็คือเราจะอัพแบบไม่ต้องตัน นะที่ผมใช้นะครับคือผมเล่นเซิร์ฟเวอร์ Japan เนี่ยไม่ใช่สายเติมไงสายฟรี นะครับเราจะอัพถึงอยู่ที่ประมาณ ตรงนี้ปลดขีดจำกัดตรงเนี้ย แถวๆเนี้ยพอแล้วนะครับใช้ตัวหนึ่งประมาณสองหลอดโดยโดยประมาณนะใช้โดยประมาณสองหลอดพอแล้วนะครับมันก็จะ balance ไปคือ ซี พี มันจะตรงนี้มันจะไม่ตันนะครับแต่มันจะเกือบตันมันอยู่แถวๆ ซี พี สิบอะไรประมาณเนี้ย นะครับซึ่งความสามารถมันก็ค่อนข้างโอเคแล้วนะพวกนักบิน top tier นะครับก็เป็นตัวที่เราควรที่จะใช้ไอตัวปลดล็อก ซี พี นะครับในการอัพอย่างพวกหงฟีด้าอย่างเงี้ยได้เลยเมลิซ่าอย่างเงี้ยได้ครับแล้วก็ตัว top tier ในอนาคตทั้งหลายแต่พวกตัวอื่นๆไม่จำเป็นนะครับแล้วก็นิดนึงตัวละคร เอส อาร์ ตัวละครสีม่วง มันจะใช้ เป็นคนละชนิดกันนะครับ มันใช้คนละแบบกัน เนี่ยจริงๆมันมันใช้เป็นสีเขียวนะครับหน้าหลอดจะเป็นสีเขียวอันนี้อันนี้มันจะไม่โชว์ นะซึ่งซึ่งมันจะหาง่ายกว่านะครับหาง่ายกว่า แต่ว่าช่วงต้นๆน่ะตัวสีม่วงอ่ะ เรายังไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ครับตัว เอส อาร์ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราแบบเปิดกาชาแล้วได้ตัวมาพอดีพอดีเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะครบอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้แต่ดานะนะในช่วงต้นที่แบบเป็นตัวสอดแทรกขึ้นมานะ อ่ะส่วนสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของการปลด ตัวเขาเรียกว่า C แล้วกันนะ นะครับเป็นการปลด C ของนักบิน เกมนี้ได้หมดห้าขั้นด้วยกันทุกคนฉะนั้นถ้าเกิดอยากทำนักบินให้ตันเนี่ยต้องเปิดถึงหกตัวเลยทีเดียวนะครับแต่ละคนก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปนะส่วนมากที่จะเริ่มขั้นแรกจะเป็น เอ พี บวกหนึ่งแล้วก็ขั้นที่สองเนี่ยจะเป็น stat นะ แล้วก็ขั้นที่สามจะเป็นเรื่องความสามารถพิเศษแล้วนะครับแล้วก็ขั้นที่สี่จะเป็นเรื่องของ stat ขั้นสุดท้ายเป็น เอ พี บวกหนึ่งนะ ก็จริงๆถามว่าสำคัญไหมถ้าจะเอาให้โหดๆเป็นแบบตัวๆไปเลยใช้ยาวๆก็ก็ดีนะครับปลดได้ถึงความสามารถพิเศษก็น่าจะพอแล้วนะแต่ถ้าเกิดว่า เอ่อเราเป็นสายฟรีผมว่าเอาแค่มีนักบินก็เพียงพอนะครับ คือเกมนี้ต้องบอกก่อนว่านักบินเนี่ยสำคัญกว่าหุ่น ST นะเพราะว่านักบินเนี่ยสามารถ ใส่หุ่นได้หลากหลายนะครับคือมันจะมีด่านหลังๆเนี่ยที่เราต้องจัดทีมสองทีมสามทีมอย่างเงี้ยฮะ เราสามารถหมุนหุ่นได้ครับแต่นักบินเนี่ยใช้แล้วใช้เลยนะครับฉะนั้น เอานักบินให้มากที่สุดก็ดีกว่านะครับเอาหาตัว top tier นะซึ่งเกมนี้ การเปิดกาชาเนี่ยตู้หนึ่งมันค่อนข้างนานครับ ถ้าเราเป็นสายฟรีเนี่ยเก็บเพชรทันอยู่แล้วฮะในการที่เราจะหานักบิน top tier ให้ได้ครบๆเนี่ยมันครบแน่นอนนะครับไม่ต้องกังวล นะ โอเคก็ทั้งหมดของนักบินก็ประมาณนี้นะครับคิดเห็นกันอย่างไรนะฮะคอมเมนต์กันใต้คลิปหน่อยละกันเนาะ นะครับก็ ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย